สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเกม Roblox วันนี้ map ที่เราจะมาเล่นmap กล้ามโตไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้จะมาเล่น map อะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อ map ไม่ได้ ช่างมัน เดี๋ยวผมใส่ไปให้ชื่อคลิปแล้วกัน โอเค เกมนี้ก็เท่าที่ผมดูมาก็น่าจะดึงดาบนั่นแหละ เออ ดึงดาบ ดึงดาบแล้วก็ทำอะไรไม่รู้ อันดับแรกเรามาเก็บพลังค่าพลังให้เยอะๆก่อน ดาบแรกดาบที่หนึ่งที่เราดึงนะ ฮึบฮึบ อันนี้ง่ายง่ายง่ายอันแรกนะมันยังไม่เท่าไหร่ ดึงอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ดึงอ๋อดึงแล้วมันได้ตั้ง2 win เลยนะ ว้าวอันนี้ขนาดแค่ดาบแรกนะเนี่ย แล้วมันมีกี่ดาบอ่ะโอ้ย5ดาบ เอางี้แล้วกันจบ ไม่ได้เอางี้แล้วนะครับ จบคลิปทั้งคลิปนี้ต้องดึงให้ได้ดาบสุดท้ายต้องดึงให้ได้ ถึงจะจบคลิปได้นั่นแหละ เออ คลิกกันรัวๆเลยทุกคน คลิกแบบเยอะๆเลย อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ อัพคลิก1ครั้งโอเค ผมลองสู้บอสก่อน โอ้โหตายเรียบ 300 เจอ 800,000 โอ้โห ไม่ไหวฮะ ช่างมัน ขั้นต่ำสุดมันใช้5 win ในการสุ่มสัตว์งั้นก็ต้องดึงดาบอีกอันหนึ่งใช่ไหม ฮะ ดึงดาบ ฮะไหนดึงหน่อยสิ จึ๊บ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 ต่างกัน10เท่าโอ้โหมันดึงเราไม่เข้าเลย <laughs> มันอ่อนแล้ว โอเคอันนี้ผมลองสุ่มไข่ครั้งแรกนะฮะได้อะไร ได้หมาตอนแรกมองเป็นแมวเฉยเลยอะไรก็ไม่รู้ สายตาไม่ค่อยดีนะฮะ ดึงดาบที่2เลยเมื่อกี้ผมไปนั่งฟาร์มมา นั่งแป๊บเดียวเอง ดึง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 จึ๊บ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  เราได้ดาบมาใหม่แล้วชื่อดาบว่า Hearthstone นะฮะ อันนี้ผมก็ดึงอีกผมก็คือแบบมันไม่มีอะไรดึงไปดึงไปลอง test ก่อนตอนนี้ก็มี 4,000 นี่ ได้ตั้ง50ไม่ได้แค่50ไหนมาสุ่มสัตว์หน่อยเมื่อกี้ ฮึบปึ๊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 บแพนกวิน ขายทิ้งดีไหมเนี่ยไม่น่าจะดีดูทรงอะ อันนี้ ดึงอีกสักรอบหนึ่งลอง test ดูก่อน เอ้ยขนาดเรามีเกินครึ่งของมันนิดเดียวนี่ดึงได้แล้วมันง่ายเกิน นะครับบางที งั้นเรามาสุ่มมันดีกว่าไหนๆก็ได้มาตั้ง900 Desert Tiger ดีไหมเนี่ย สุ่มอีกรอบนึง Desert Dragon โอ้โหนี่มันทะเลทรายถือว่าดีถือว่าดีผมว่าดี คูณ8เลยนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ให้โกคูอ๋อโกคูคูณ 3.5 อันนี้คือคูณ2คลิกไม่เอาผมไม่มี Robux นะฮะ ใครที่ใจดีก็ ขอหน่อยครับ อันนี้ผมจะดึงเพื่อปั๊มถ้วย แต่ผมกดอะไรก็ไม่รู้ ผมจะปั๊มถ้วยแบบสักเยอะๆง่ายๆจะสุ่มสัตว์เพื่อเอามาอีโวนั่นเอง ตอนนี้ผมมี800แล้วแต่มันยังไม่สะใจอ่ะ คือแบบพันเลยไง นี่เป็นไง ขออีกอันนึงก็ได้อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงแล้วพอเลย อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงอันสุดท้ายจริงๆก็สัญญา เอา1,400ไปเลยเพราะว่ามันจะได้กำลัง2รอบเลยนะโลกสุดท้ายอันสุดท้าย อันนี้คือดึงลองดึงลองดึงเล่นๆนะฮะ โอ้โหกดเชี่ยเลยโอ้โห ทุกคนโอ้โหปวดมือ ช่วยด้วยผมกดผมใช้2มือกดเลยโอ้โหโหชิบหายละชิบหายละโอ้ย ไอ้เหี้ย กอดโอ้โหทุกคนโอ้โหแม่งไม่มือชิบหายเลย ใคร เหี้ย เอ้ยได้ดิ ได้แล้ว ผมเก่งเกินไปแล้ว โอ้โหดาบใหม่อย่างสวย ไม่มีใครสวยสู้ไม่ใช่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  <laughs> ไหนสุ่มไข่ดีกว่าสุ่ม ปึ๊บเอ้ยตัวใหม่แมงมุม เอ้ยเท่เท่เท่ แมงมุมนี่อันใหม่ยังไม่เคยได้เลย อันนี้เสือโอเคเสือก็เท่ แต่แมงมุมดีกว่าไง สัตว์ใหม่โอ้ยสัตว์ใหม่โคตรเท่โดมินัสด้วย โอ้โห ไข่อีเวนต์เหรอ โอ้โหดากอนอินเฟอร์นอน อ๋อคูณ5เอง โอ้ยก็นึกว่าดีเฮียอินเฟอร์นอนดากอนคูณ5อ๋อไม่ใช่จำดูผิดตัวโทษที โอ้ยโดมินไอ้ดากอนเมื่อกี้มันคูณ25อู้เยอะสุดแล้วตอนนี้โอ้โหดีมากดีมากดีมากสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมมี200,000แล้วนะ คือผม อยากสู้บอสเหมือนกันแต่ผมยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เลยเพราะว่าบอสมันโหด บอสมัน800,000กว่าจำได้เลยตอนนั้นโดนฆ่ามัน <laughs> ดึงดาบอีกรอบนึงปั๊มถ้วยรางวัล ตอนนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลยเพราะว่า เรามี เยอะขึ้นแล้ว อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าดึงทำไม ดึงเล่นๆดึงไปเฉยๆแหละ ไม่มีอะไรเลย โอ้ยแล้วเขามาตีอะไรกันตรงนี้เนี่ย ไหนสุ่มอีกสักสุ่มไปเรื่อยเลย สุ่มจนผมหมดตูดก็ไหวอะเออเอาบอกแค่นี้อะ Desert Tiger เอามาเยอะเอามาเยอะ Desert Tiger นะจะไปอีโว นะจ๊ะ อ่ะดึงต่อดึงต่อ ถ้วยรางวัลไม่พอ VIP 25 โลเลยเหรอ25หรือ250อ่ะ เออเท่านั้นแหละเท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่าไปสนใจ โอเค อ่ะอีกสักอีกอ่ะไม่เอาไม่ไปเลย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  โย่โอ้ยเสียงดังนะ เสียงดังเลยครับผมขอโทษเมื่อกี้ผมยอกเล่นนะผมยอกเล่น รอบนี้เราได้เสือทะเลทราย สุดยอด โอเคอีโวเลยได้มาหลายตัวแล้วเออ อีโวได้เป็นอะไรได้เป็นเสือทองเหรอ เสือทองใช่เสือทะเลทรายทองผมมี2ตัวแล้วขาดอีก1ตัว จะได้เป็นชายนี่ ไซนี่ชายนี่ ดึงต่อเลยดึงเรื่อยๆทั้งวันก็ไหวผมบอกแค่นี้แหละ เอ้าทำไมมันรู้สึกกดหนอผมกดช้าลง มันก็เลยดูไม่ถี่เท่าไหร่โอเคก็งั้นแหละ โอเคทุกคนอันนี้คือแบบมัน จะได้แล้วมั้งเยอะอยู่เอาสัก4,000ไป4,000 4,000ขึ้นเลย สัก4,000ขึ้นผมพอเลยผมบอกแค่นี้แหละ4,000ขึ้นแล้วพอ โอเคมาสุ่มกันดีกว่า น่าจะได้ประมาณ5รอบเพราะว่ามันใช้ครั้งละ700 705 35นั่นแหละประมาณนั้นก็จะเหลือ600นิดๆ674เหลือ674ไหนดูซิว่าจะได้อะไร โอเคได้ยังเอาอีกยังไม่ครบเลยยังได้ครบไม่ครบ อย่าเพิ่งรีบสมาร์ท There is only one way to find out ตอนเหลือมันจะเหลือ 674 ผมคำนวณไว้แล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อก็ลองไปนับกันดูนะ ถ้าผมสุ่มหมดแบบสุ่มได้เท่าไหร่เอ้ย ได้แล้ว นี่ไง 674 เป๊ะ เพราะว่าผมอะคิดไว้แล้ว ไม่ใช่หรอก คือผมมาพากย์ทีหลังแล้วมันเห็นคลิปมาแล้ว นั่นแหละ ได้อีก 700 สุดท้ายแล้ว ผมสุ่มรอบสุดท้ายเลย ขอให้ออก ขอให้ได้ ขอให้โดน คุย อ่ะฮะ ตอนนี้ครบแล้ว ไม่ ยังไม่ครบ เกือบครบ อันนี้คือ อ๋อ เสืออีกหนึ่งตัว อีกเสือเดียว เสือเดียวละ เสือเดียว ก็จะอีโวครบนะครับ สัญญาจริงๆว่าเสือสุดท้าย เสือสุดท้าย มา ดึง กวนตีนปะเนี่ย คือผมอะจะฟาร์มเพื่อให้ได้ shiny เถือแล้วได้เสือ shiny เฉย คือตลกไหมเนี่ย ถามจริงจากใจ เฮ้อ ท้อเลยว่ะผมเนี่ย ผมนี่ท้อเลยอะ บอกตรงๆ เฮ้อ I just wanna share your joy and your pain and I swear it all over again. โอเค ผมว่าผมอยากสู้กับบอสแล้ว อยากโดนต่อย เอาให้หัวแตกไปเลยอะ มา เริ่ม ผมว่าบอสตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันตีเร็วพอๆเราก็จริงนั่นแหละ แต่คือมันใกล้แล้วเนี่ย ใกล้เด้งแล้ว มันจะใกล้จะแพ้แล้ว คือไม่ใช่เลยหรอก คือผมเก่งอะทุนเดิม คือผมก็มั่นใจในตัวเอง ไม่ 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 นี่ผมแค่หยอกเล่น ผมรู้ว่าผมไม่เก่งอะไรเลย ช่างมัน มา โอ้โห ใกล้ตายแล้ว ทำไมไม่ตายทีวะ ตายแล้วมันจะ drop อะไรไหมเนี่ย เราต้อง drop ดิ ถ้าไม่ drop นี่คือร้องไห้ ปงเป่ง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 อะปึกจักจึกจึกจักจึกจักจึกจึกจึกตาย ตายหาไปดิ โอ้โห ผมนี่ The Goat อีกสักรอบมันได้อะไร ไลท์บาชิโร่ 5 อันเลยเหรอในการครับ โอ้ย ทีเดียวนิ้วผมก็จะหักแล้วนะ ช่างมัน ช่างมันดีกว่า เดินเล่นดีกว่า กินเห็ดดีกว่า เดินเล่นดีกว่า เดินพักนิ้วก่อน เดินพักนิ้ว พักนิ้วก่อน พักนิ้ว ไป มาเลยก็ได้ เอาดิ ไม่กลัวหรอก บอสโลกหนึ่งอะไม่น่ากลัวหรอก คือผมงงนะ ผมมีอยู่1,000กว่า แล้วมันใช้อีกหมื่นนิดๆ ถ้าบวกแล้วมันก็ได้แค่ 12,000 แต่ทำไมมันต้องใช้ 15,000 ในการผ่าน ผมนี่งงเลย ดึงรอบสุดท้ายแล้ว ผมสัญญา โอ้ย คูณ 2เลยเหรอ อ๋อ ว้าว ว้าว โอเค เจ้าน่ะ สู้กับข้าเร็วไป 10 ปี ชิงจงจิงจังเป็งกงเก่งได้ เออเย่ <laughs> โอเค ทุกคนว่าสนุกไหมสำหรับคลิปนี้ ผมว่ามันใช้ได้เลยนะเกมนี้ ก็คือผมชื่ออะไรไม่รู้ว่าชื่อเดี๋ยวแปะไว้ให้ ก็สรุปใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด 30 นาทีเป๊ะๆเลย ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ